ตอนนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยเยอะมากๆเลย สนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ปนันชิตานะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ประกาศรับสมัครตัวแทนเลยค่ะ เอางี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามว่าหลายๆคนถามมาว่าการที่จะเป็นตัวแทนปนันชิตาเนี่ยจะต้องลงทุนสต็อกของเยอะๆเลยหรือเปล่า เอางี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่อยากจะเป็นตัวแทนนะคะ เราจะให้คุณ test สินค้าฟรี สาม กล่อง สาม กล่องเลยค่ะ โดยที่ค่าสมัครตัวแทน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นตัวแทนได้เลย หารายได้ได้เลยนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องแพ็คสินค้าเอง ไม่ต้องส่งสินค้าเองนะคะ จะมีคนแพ็คสินค้าให้ส่งสินค้าให้ แล้วก็จะมีทีมงานนะคะ สอนขายทุกแพลตฟอร์มเลย แล้วก็สอนเกี่ยวกับคอนเทนต์ การทำวิดีโอ เอาเป็นว่าเครื่องมือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์เรามีเรามีทีมงานสอนทุกอย่างเลยนะคะ แต่ทำไมเราถึงอยากจะแถมสินค้าไปให้คุณลอง สาม กล่อง เพราะว่าคุณจะได้รู้ว่าสินค้าในแบรนด์ปนันชิตาเนี่ยดียังไงทำไมถึงขายดีและทำไมขายได้ คุณต้องลองก่อน ลองให้รู้ว่า เอ้ย ฉันกินแล้วใช้ผลิตภัณฑ์แล้วฉันเห็นผลหรือเปล่า ฉันลองแล้วชักฉันรักในผลิตภัณฑ์หรือเปล่า ถ้าเกิดลองแล้วรัก ลองแล้วเห็นผล คุณจะได้ไปแบบบอกลูกค้าต่อได้ ได้แบบออกมาจาก inner ออกมาจากข้างใน ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จกับชีวิตนักขายนะคะ ก็เราเปิดโอกาสแล้ววันนี้เป็นตัวแทนแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แถมสินค้าไปให้ลองเลย สาม กล่องนะคะ ก็เดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยเขาก็จะคละไปให้เลยว่าสินค้าไหนที่อยากจะให้คุณลองนะคะ แน่ๆเลยก็คือเพอร์พีทเนี่ยต้องให้ลองอยู่แล้ว เพราะว่าเพอร์พีทเนี่ยเป็นนางเอกของแบรนด์นะคะ ขายดีมากๆ จริงๆสินค้าขายดีทุกตัว แต่เดี๋ยวทีมงานเนี่ยก็จะอ่าจะคละไปให้นะคะ โดยที่นางเอกก็จะเป็นเพอร์พีทเนี่ยใส่ไปให้แน่นอนและหนึ่งกล่องที่เหลือก็จะเป็นสินค้าขายดีทุกตัวที่ให้คุณได้ลองนะคะสำคัญมากๆเลยที่จะต้องลองผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ รักเห็นผล แล้วค่อยขายจะได้ประสบความสำเร็จค่ะ